สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Thip นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมมากินก๋วยจั้บญวนทะเลนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อทางภาคอีสานนะคะ ในเมนูนี้นะคะก็จะมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมีกุ้ง ชามนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 50 บาท อร่อยมากๆ วันหยุดนะคะทำงานเสร็จแล้วก็มาหาอะไรอร่อยทานนะคะ นี่ค่ะ เส้นของเขาก็จะเหนียวนุ่มมากๆ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ